สวัสดีค่ะ ดิฉันซิสเตอร์มารีมักดาลาสุนิต ราชจำปี คณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่ หัวข้อที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้คือ ความรู้สึกขอบคุณต่อบุคคล เหตุการณ์ และอื่นๆ ที่มีส่วนช่วยให้ดิฉันได้ก้าวหน้าในชีวิตรักกางเขนตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ดิฉันได้มีโอกาสพบปะผู้คนมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตและสนับสนุนอยู่เสมอมา ดังนั้นขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณด้วยใจจริง ในสถานการณ์ต่างๆที่พบเจอในแต่ละวัน ดิฉันรู้และระลึกอยู่เสมอว่าในทุกๆสิ่งนั้นพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมขึ้นมาเพื่อลูกของพระองค์อย่างดีอยู่แล้ว พระเจ้าทรงมีแผนงานทุกอย่างสำหรับทุกคนรวมถึงชีวิตของฉันเองด้วย ฉันจึงเรียนรู้ที่จะชื่นชมยินดีขอบพระคุณในทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้ แต่ในทางกลับกันเหรียญมีสองด้าน กล่าวคือถ้าสถานการณ์ที่พระเจ้าทรงมอบให้ฉันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ปรารถนา แต่กลับเป็นเรื่องที่ทำให้ฉันรู้สึกแย่ กังวลใจ เป็นทุกข์ พบคนไม่น่ารัก ประสบกับความผิดหวัง พบปัญหาและอุปสรรคในการทำงาน ผู้คนเข้าใจผิด หรือเผชิญหน้ากับความสูญเสียในครอบครัวบุคคลที่เคารพรัก ดังนั้นในแต่ละวันฉันเรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอในทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของดิฉัน ชีวิตของฉันหลายครั้งก็ไม่ได้ราบรื่นหรือมีความสุข เมื่อฉันต้องพบกับสถานการณ์ชีวิตที่เลวร้าย เช่น อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายครั้งในชีวิต ขาดความสมดุลในงานรับใช้ในเหตุการณ์ความทุกข์ยากเหล่านี้ ฉันได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับพระพรมากมาย และมีมุมมองเกี่ยวกับความเจ็บปวดที่ต่างจากเดิม ฉันจะเพ่งมองที่กางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้า และขอบพระคุณพระเจ้าที่ยังติดตาม ทรงประทับอยู่เคียงข้างฉันเสมอ ในตอนที่ฉันรู้สึกเจ็บปวด พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ พระองค์พร้อมจะเยียวยารักษาเสริมแรงให้ฉันเข้มแข็งและไม่เคยทอดทิ้งฉันไปแม้แต่ในสถานการณ์ที่ฉันมักตั้งคำถามว่าทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นกับฉันพระองค์เพียงต้องการให้ฉันพึ่งพิงพระองค์แสวงหาและไว้วางใจในพระองค์มากขึ้น การดำเนินชีวิตคริสตชนชีวิตนักบวชในฐานะลูกของพระเจ้าผู้รับใช้ของพระองค์ไม่ใช่เรื่องง่ายฉันต้องเผชิญและยืนหยัดในความเชื่อท่ามกลางพายุฝนและความมืดมิดที่เกิดขึ้นเพื่อให้ฉันเติบโตขึ้นในทุกก้าวของการเดินทางในความเชื่อในยอห์นบทที่สิบหกข้อสามสิบสามเรื่องความทุกข์ยากบนโลกไว้ว่าเราบอกสิ่งเหล่านี้แก่พวกท่านเพื่อพวกท่านจะได้มีสันติสุขในเราและในโลกนี้พวกท่านจะมีความทุกข์ยากแต่จงชื่นชมยินดีเถิดเราได้ชนะโลกแล้วจากประสบการณ์ของบุคคลต่างๆที่ผ่านเข้ามาในการเดินทางชีวิตนักบวชของฉันล้วนมีส่วนทำให้ฉันได้เรียนรู้ทั้งจากคำสอนความประพฤติการปฏิบัติที่เป็นแบบอย่างทำให้ฉันสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองและก้าวหน้าในชีวิตรักกางเขนได้มากขึ้นจากโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดพระเจ้าได้บอกกับฉันว่าในทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้เกิดผลดีแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์คือผู้ที่ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ขอถวายสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าในทุกๆวันทุกสถานการณ์ที่ทำให้ได้เรียนรู้ที่จะละทิ้งตัวตนเก่านั้นเสียและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าขอบพระคุณพระเจ้าด้วยใจกตัญญูที่เป็นแรงบันดาลใจให้ฉันอยากก้าวหน้าในความรักและการรับใช้ตามจิตอารมณ์ของรักกางเขนยิ่งมากขึ้น